ล่าสุดนะคะ Happy Birthday to Jisoo Blackpink ค่ะ วันเกิดของ Jisoo นะทุกคน โดยที่ LISA LISA นะคะ รีบมาลงโพสต์นะคะ ผ่านช่องทาง Story ไอ จี ตัวเองเลยนะคะ เป็นการ Happy Birthday นะคะ ให้กับ Jisoo นั่นเอง เธอบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์น่ารักมากๆ คือความสัมพันธ์ของ Blackpink เนี่ยมันแน่นแฟ้นจริงๆเธอ คือแบบเขา support กันดีมากๆจริงๆ ตั้งแต่แบบสมาชิกในวงใครก็ตามปล่อยเพลง เขาจะต้องมีการแชร์ต่อๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจีซูเจนนี่นะคะลิซ่าหรือว่ารวมถึงโรเซ่ คือเขาจะช่วย support กันตลอด หรือรวมถึงวันเกิดเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะ Happy Birthday ต่อกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆเธอ โดยที่ลิซ่าและลิสานะคะมา Happy Birthday เลยนะคะ ทุกคนเป็นคนแรกเลยก็ว่าได้ โดยที่ลิซ่านะคะมีการเขียนแคปชั่นนะคะว่า Happy belated birthday to my hot pot buddy นะคะ นั่นก็คือจีซูนั่นเอง <laughs> บอกเลยว่าน่ารักมากๆ ซึ่งรูปภาพนี้นะคะ คาดว่าน่าจะเป็นภาพที่ถ่ายมา นานอยู่นะเธอ เพราะว่าลิซ่าก็ดูหน้าเด็กมาก จีซูก็ดูหน้าเด็กเหมือนกัน แต่ก็น่าจะไม่นานมาก เนาะ เออ แต่น่ารักมากๆนะคะ ภาพนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน อ่ะ เอาเป็นว่าน่ารักมากๆนะคะ ความสัมพันธ์ของ Blackpink ยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะคะ สมาชิกในวงเนี่ยเขายังรักกันมากๆนะคะ เห็นอะไรแบบนี้ก็ใจฟูอะเธอว่ากันไปแล้วเพื่อนทุกคนรักคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง เม้นในใจอยากรู้